ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين.
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เส้นทางซะกาตนะครับเป็น เส้นทางซะกาตที่จะไหลมาสู่บุคคลแปดจำพวกที่มีความ ต้องการและสามารถที่จะรับซะกาตนั้นได้นะครับ ท่าน พี่น้องผู้มีเกียรติที่เคารพครับ วันนี้เรามากันที่ ปะดังเบซาอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาเป็นอีกบ้านหนึ่งที่ มีสิทธิ์ที่จะรับซะกาตนั้นได้ ทำไมผมถึงพูดเช่นนี้ บ้านที่มีลูกมากถึงเก้าคน บิดาทำงานก็รายได้ไม่พอกับการใช้จ่าย ภรรยาไม่ทำงานต้องเลี้ยงลูก นี่เป็นส่วนหนึ่งของกองทุนซะกาตเพื่อการสงเคราะห์โดยมูลที่ศรัทธาชนเพื่อการศึกษาและเด็กกำพร้า เราลงมาพื้นที่เพื่อเยี่ยมเยียนครอบครัวกำพร้านะในขณะที่พี่น้องนำเสนอครอบครัวนี้บอกว่า ลำบากเดือดร้อนทำอย่างไรจะแบ่งปันนำกองทุนซะกาตมาดูแลกันได้ จึงเป็นเหตุให้เรามาถึงซอยห้าแห่งนี้ที่ปะดังเบซา อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ท่านผู้ชมครับวันนี้ได้มีโอกาสมาปะดังเบซา นะครับถือโอกาสนี้ เยี่ยมครอบครัวกำพร้าแล้วก็ได้มาดูแล ครอบครัวที่ขัดสนยากจนด้วยนะครับเพื่อให้เกิดประโยชน์กับการเดินทางในครั้งนี้ ขอบคุณไปยังทางอาจารย์ฟาฮันนะครับ แล้วก็ อีกหลายๆท่านนะอาจารย์บุรหานนะ ได้กรุณานำพาคณะของเรามาเยี่ยมครอบครัวนี้ครอบครัวนี้อยู่ในฐานะที่ พี่น้องครับลูกเก้าคนนะคนเล็กอยู่นู่น นะคนโตก็คือนู่นนะทั้ง ทั้งเก้าคนนี้นะไม่ได้เรียนสองคนเท่านั้นเองเพราะยังเล็กอยู่ที่เหลือเจ็ดคนเนี่ย ไปโรงเรียนกันทั้งหมดนะ เ, เรื่องราวเป็นอย่างไรจะได้คุยกันกับ คุณรอฮานี นูไซดิงนะครับซึ่งเป็นมารดาของ เด็กทั้งหมดนี้นะครับ เอ่อ เล่าให้ฟังหน่อยครับว่า ครอบครัวเราเป็นอย่างไรอยากจะพูดอะไรพูดมาได้เลยนะครับเพื่อให้เห็นภาพนั้นท่านพี่น้อง เอ่อเป็นไงค่าใช้จ่ายพอไหมฮะยังไง
ค่าใช้จ่ายไม่ทัน
ไม่ทันปล่อยปล่อยกันปล่อยได้เลยฮะปล่อยได้เลยนะ
อะไรไง
ครับเอ่อหมายความว่า ใช้ไม่ทันได้ได้มาหรือว่าได้ไม่รายได้น้อยกว่าที่ใช้จ่ายไป
ได้ไม่พอกับรายจ่ายค่ะ
ได้ไม่พอ สามีทำงานอะไรฮะ
สามีทำงานแบกผลไม้
แบบเปลือกไม้ได้วันละประมาณเท่าไหร่
สามสิบสี่สิบเหรียญวันหนึ่ง
อ๋อ ตอนนี้เหรียญเท่าไหร่เจ็ดบาทเจ็ดสี่
เจ็ด เจ็ดเจ็ดสาม
อ๋อ
สอง
อ๋อไม่ ไม่ถึงสามตอนนี้เจ็ดบาทนะประมาณเจ็ดบาทเจ็ดบาทใช่ไหม นะ อืม พอไหมไม่พอสัปดาห์ทำกี่วันฮะ
สัปดาห์หนึ่งบางครั้งก็สี่วันห้าวันอย่างนั้น
อืม
สี่ห้าวัน
แล้วแล้วรายรายรับเนี่ย เอ่อ มันน้อยกว่ารายจ่ายแล้วเราทำยังไงฮะ ลูกต้องต้องเยอะเนี่ย
บางครั้งก็มีคนบริจาคอะไรให้ญาติญาติอะไร
ก็หมายถึงว่ามีพี่น้องเขาเห็นความยากลำบากของเราใช่ไหม
ค่ะค่ะ
อืมมีลูกทั้งหมดกี่คนเล่าให้ฟังหน่อยสินะ
ทั้งหมดเก้าคน
ฮะ
ทั้งหมดเก้าคน
เก้าคนคนโตเรียนที่ไหน
คนทั้งหมดเรียนโรงเรียนดารุมุยาฮิดีน
ดารุมญาฮิดีนนะ
ค่ะ
ได้ค่าเทอมต้องจ่ายไหมเนี่ย
ค่าเทอมคุณครูให้ฟรีหมดกับค่าอาหารอะไรเรียนฟรี
อ่า ครับ ก็เหลือที่เอ่อเป็นค่าอาหารที่อยู่ทางบ้านจะเลี้ยงดูแลกันนะ
ค่ะ
อืม รู้สึกยังไงกับการที่เราเรา มีมีการหาอาชีพเสริมไหมนอกจากสามีทำแล้วก็ทำอะไรได้บ้างทำงานไหม
ทำงานได้แต่ว่าลำบาก <laughs> ลูกๆนี่
ดูแลลูกยังเล็กอยู่
ค่ะ
นะแล้วแบร์ล่ะแบร์ไปทำอะไรเพิ่มไหม
แม่เวลาไม่มีงานก็ไปขายเสื้ออะไรอย่างนี้
อ๋อไปขายเสื้อด้วย นะฮะ อืม สรุปแล้วแบร์รายได้ประมาณเท่าไหร่สัปดาห์หนึ่ง
สิบเบ พันกว่าบาท
พันกว่าบาทนะ เออ มันหลายชีวิตนะฮะสิบเอ็ดชีวิตด้วยกันทั้งลูกแล้วก็แม่พ่อด้วยนะฮะ อืม วริศเป็นยังไงฮะกับการที่ เอ่อ พาเราพาคณะเรามาเยี่ยมเยียนครอบครัวนี้เนี่ยฮะเนื่องมาจากว่าเห็นว่าเป็นครอบครัวที่ขัดสนนะแล้วในฐานะที่
แล้วก็
มูลที่ศรัทธาชนก็ได้ระดมทุนเรื่องกองทุนซะกาตนะครับ ในส่วนของความช่วยเหลือที่จะลงมาให้พี่น้องเราเห็นว่าครอบครัวนี้เนี่ย เหมาะสมที่จะได้รับกองทุนซะกาตนี้ไหมอย่างไรนะฮะจะให้คุณวริศ ได้พูดคุยฮะ เชิญครับ
ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์นะครับก่อนอัลฮัมดุลิลละห์นะครับ ที่ได้มีโอกาสนำคณะนะครับของพี่น้องได้มาเยี่ยมเยียน พี่น้องนะครับที่เป็นครอบครัว ถือว่า นะครับ ยากจนขัดสนนะครับซึ่งก็ตามที่พี่น้องได้เห็นนะครับก็มีพ่อมีแม่ แล้วก็มีลูกหลายๆคนที่ กำลังเล็กๆกำลังน่ารักนะครับแล้วก็โตขึ้นก็จะเป็นกำลังหลักของสังคมมุสลิมต่อไปในอนาคตนะครับก็มีความรู้สึกยินดีเป็นอย่างมากนะครับฉะนั้น จากที่สังเกตแล้วก็ดูเนี่ยนะครับ ก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องนะครับแล้วก็องค์กรต่างๆนะครับ ที่สามารถช่วยเหลือได้นะครับในการช่วยเหลือครอบครัวนี้ นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ หลักๆก็คือในเรื่องของ สิ่งอุปโภคบริโภคนะครับในครัวเรือนนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่ขาดไม่ได้ก็คือในเรื่องของการศึกษา อยากให้น้องๆทุกคนเนี่ยได้ได้ได้มีโอกาสทางการศึกษา นะครับมีคุณภาพชีวิตที่ดี ในเรื่องของวิชาความรู้ในเรื่องของเอ่ออาหารการกินปัจจัยต่างๆที่สำคัญนะครับนั่นคือสิ่งที่เราต้องการนะครับ แล้วก็ นะครับ ก็เห็นแล้วเป็นครอบครัวที่น่ารักมากนะครับน่ารักมากผมเองก็ยังรู้สึกอิจฉา อยากจะเป็นหนึ่งคนที่อยู่ในครอบครัวที่มีความอบอุ่นอย่างนี้นะครับมีมีมีเป็นครอบครัวที่มีความรักดูแล้วมีความอบอุ่นเป็นอย่างมากนะครับเราในฐานะที่เป็นชาวมือบนเนี่ยก็อยากจะให้การช่วยเหลือนะครับนั่นคือสิ่งที่เราเราคาดหวังนะครับ
ครับอาจารย์อัดนานนะเป็นอีกท่านหนึ่งดูเหมือนจะเด็กๆเนี่ย ศึกษาอยู่ที่โรงเรียนของท่านนะเป็นครูบาอาจารย์ที่ดูแลเด็กเห็นสภาพวิถีชีวิตการดำเนินชีวิตของเขาแล้ว รู้สึกอย่างไรฮะทางอาจารย์อัดนานเชิญนะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์อัลฮัมดุลิลละห์วันนี้นะครับก็พาคณะนะครับแล้วก็มาพี่น้องเราได้มาเยี่ยมเยียนครอบครัว ครอบครัวนี้ซึ่งก็มีทั้งคุณพ่อและคุณแม่แล้วก็ลูกเก้าคน ซึ่งในในแต่ละวันนี้ที่ผมคอยสังเกตนะครับเห็นว่าในแต่ละวันบางครั้งนะครับเด็กเนี่ยเด็กครอบครัวนี้ไปโรงเรียนบางทีก็ไม่ได้พาตังไป
อืม
แม้แต่ก็บาทเดียวก็ไม่ได้พาไป
อืม
ในโรงเรียนนะ
ไม่มีเงินไปเลย
ครูก็ช่วยบางทีก็ครูก็ช่วยคนละห้าบาทมั่งสิบบาทมั่ง
อืม
ช่วยกันเรื่องของอาหารการกิน แล้วก็ที่สำคัญบางครั้งเด็กก็ไม่ได้ไปโรงเรียน
ครับ
บางทีพ่อแม่ก็ไม่ได้ว่างหรืออะไรก็ตามแต่ว่าก็สงสารนะครับก็พยายามที่จะพาเด็กให้ไปโรงเรียนให้ทุกวัน เท่าที่ผ่านมานะครับแต่ก็เหมือนกับเด็กบอกว่าเนี่ย บางครั้งเด็กเหมือนกับเรื่องการบริโภคมันจะขาดแคลนตรงนี้เรื่องการการกินนะครับถ้าถ้าช่วยได้ก็คือช่วยในทางด้านนี้
อืม ครับ อืม
แล้วก็ทุนเรื่องของการศึกษาของเด็กในแต่ละวันนี่ นั่นตรงนั้นแล้วก็ขอฝาก ที่จะให้ช่วยช่วยตรงนั้น
ครับ เอ่อ เห็นว่าบ้านนี้นี่ต้อง เอ่อเช่าบ้านอยู่ใช่ไหมเป็นบ้านเช่าใช่ไหมฮะ
ค่ะบ้านเช่า
เท่าไหร่ฮะค่าน้ำค่าไฟด้วยตกเท่าไหร่
สองพันกว่า
นะ สองพันกว่านะอืม เอาอาจารย์ฟาฮันเตรียมเงินจะมามอบให้แล้วนะฮะเด็กๆนะครับ เด็ก ก็ไม่มากฮะคนละพันสองพันเท่านั้นเอง
ผมทำกล่อง รับบริจาคไปวางไว้ตามร้าน
ครับ ครับ
วางไว้ตามร้านอาหารทีนี้เมื่อคืนไปแกะกล่องมาแล้วก็ตังยังอยู่ในรถ
ครับ อ่า
ทีนี้ก็ <laughs> เดี๋ยวให้เด็กๆมาเลย
ก็ก็ถือได้ว่า
ใบยี่สิบนะใบยี่สิบแต่ว่า
อ่าสามารถที่จะให้เขาได้
คนละหนึ่งร้อยบาท
อ่าคนละหนึ่งร้อยนะฮะ
โอเคไหม โอเคไหม
ก็ได้ได้แล้วก็เดี๋ยวเอาไปให้ฝากมะไว้
เออฝากมานะ
นะให้มะซื้อกับข้าว เดี๋ยวเราก็กินกับข้าวนั่นแหละ นะเอาเชิญเชิญเชิญนะ
มา
อ่าเชิญเข้าแถวมาเลยนะอ่าเดินมาทุกคนเลย
Gigi saya saya salah tek Pak, salam tek.
อ่าหนึ่งเอาสลามด้วยนะส ลามกันด้วยนะครับนะ
Salam salam Pak.
โอเค
อ่า
Gigi gini ta.
อ้าวใครไม่เอาไม่เป็นไรนะไม่เอาไม่เป็นไรหรอกนั่งอยู่กับที่
คนนู้นไม่เอาใช่ไหมคนเล็ก
ชื่ออะไรครับ
คนเล็กเอาไหม
อุ้ยหัวมือด้วยให้สองร้อย
คนเล็ก
อ๋อหอมมือด้วย
Ah, kang kang gi salam salam mak.
เอาไหมคน เล็ก
Ambil duit.
อ่ามา มามามา
Okey, mek mek.
มามา
เอาแบะแบะแบะมา
Segi.
แบะมา
Gi mi mi.
เรียนมา
แบะมา
Mi pandang bela.
เออ เอาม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 า
Okey okey okey.
เดินมาเลยมา
มามาลูกมา
Eh, tak usah.
อ่าเร็ว อ่าอ่าอ่า
Okey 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 okey.
อ่า อ่าตัวเล็ก ด้วยคนเล็กนั่น
Okey okey ya
ด้วย
เฮ้ยไหนคนน้องคนน้อง
salam salam.
อ่าเอาเอาไปให้คนน้องด้วยลูก
เอาตังค์เอาตังค์
ให้ให้น้องด้วยให้น้องด้วยให้น้องด้วย ให้น้องคนนี้ด้วย
Bisa.
อ๋อทีนี้ที่เหลือ
อ่าที่เหลือ
ให้มะกับปะ
อ่าอ่าเอาให้มะกับปะเลยนะครับ
Terima kasih.
อ่าคุณวันริยะนะฮะมากับเราจะให้ได้มอบสกาดของเรานะครับ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะก่อนที่จะถึงตรงนั้นให้อาจารย์ฟาฮันได้ ได้พูดคุยตรงนิดนึงเห็นเห็นสภาพแล้ววิถี การ นี่คือ จริงๆแล้วถ้าเขาจะคุมกำเนิด ไม่ให้เกิดลูกมาเขาก็สาสามารถทำได้ฮะแต่ว่าเขา เขารักษาแนวทาง นะฮะเพื่อให้เกิด ความ ดีนะกับครอบครัวของเขา
Ha, jadi ya, tak ya. Tak tak tak.
นะความเชื่อมั่นนี้เนี่ยถึงแม้ว่าอาจจะยากลำบากบ้างก็เป็นเรื่องปกติของชีวิตเรานะอาจารย์ฟาฮันคิดเห็นยังไงเชิญครับ
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ครับวันนี้มา รู้สึกดีใจนะครับที่ในฐานะคนเป็นพ่อนะบังนะ
เปิดเปิดไฟ
ในฐานะคนคนเป็นคนเป็นเป็น
แม่ เปิดไฟ
คนเป็นพ่อนะครับก็
กดไฟกดพิตา
ได้มาเห็นครอบครัวที่ หลายๆครั้งเราลงไปในพื้นที่เนี่ยเราจะเห็น มีแค่แม่คนเดียวที่นั่งอยู่ แล้วก็มีความยากลำบากเกิดขึ้นแต่วันนี้เราเห็นพ่อด้วย แต่ เราเห็นครอบครัวที่ใหญ่แล้วก็ใหญ่มากนะครับ ซึ่ง ครอบครัวเป็นสถาบันที่
Kan
เราจะต้องให้ความสำคัญนะครับในการที่จะ สร้างลูกหลานของเราให้เติบโตอย่างมีคุณภาพนะครับเพราะฉะนั้น หลายๆคนนะครับแต่งงานอยากจะมีลูก แต่ไม่มี พยายามเสียเงินเป็นแสนในการที่จะไปหาวิธีการที่จะมีลูกไม่มี เป็นล้านนะครับในการทำทางการแพทย์แต่ณวันนี้ครอบครัวกะและครอบครัวบังเนี่ย มีลูกถึงเก้าคน ซึ่งถือว่าเป็นเนื้อหมัดจากอัลเลาะห์นะบังนะ เราไม่ต้องนับ สิ่งที่เราจะต้องต่อสู้เพื่อลูกแต่ในวันนี้คือลูกของเราทุกคนเนี่ยเป็นเนื้อหมัดที่อัลเลาะห์ให้มา และมันจะมีประโยชน์ มากๆเลยถ้าหากว่าลูกของเราทุกคนเนี่ยเป็นคนที่สอนและ นั่นคือเขาเรียกว่าคุณค่าที่จะเกิดขึ้นกับพ่อและแม่ เพราะฉะนั้นอยากจะให้กำลังใจกะแล้วก็บังว่า ความยากลำบากที่เกิดขึ้น มันก็แค่ความยากลำบากที่เกิดขึ้นสำหรับโลกนี้เท่านั้น แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากที่ว่าเราได้เลี้ยงดูเขามาเป็นมาเป็นเด็กที่ดีแล้วเนี่ย มันจะเกิดประโยชน์สำหรับคนที่เป็นพ่อและเป็นแม่นะครับแล้วก็ฝากไปยังท่านผู้ชมด้วยว่า ครอบครัวนี้นะครับเป็นครอบครัวที่สามารถที่จะรับซะกาตจากพี่น้องได้นะครับด้วยกับความลำบากที่เกิดขึ้น แล้วก็ถ้าหากพี่น้องท่านใดนะครับที่จะ มอบนะครับซะกาตผ่านของมูลนิธิศรัทธาชนนะครับก็สามารถที่จะแจ้งมายังมูลนิธิศรัทธาชนได้นะครับและเราในพื้นที่นะครับแล้วก็คณะครูอาจารย์ที่อยู่ในโรงเรียนเนี่ย ก็สัญญาว่าจะพยายามเลี้ยงดูพวกเขานะครับให้โตขึ้นมาเป็น เป็นอุมมะห์ที่ดีนะครับแล้วก็เป็นเด็กที่ดีเป็นคนที่มีคุณภาพมีมีความรู้เพื่อที่จะมาดูแลพ่อแม่ของเขาในในยามที่ว่าพ่อแม่ของเขาได้แก่ชราไปนะครับ
ครับขอบคุณอาจารย์ฟาฮันนะครับ คงจะให้ทาง คุณวันรอดิยะห์ในในฐานะประธานชมรม ส่งเสริมอาชีพสตรีศรัทธาชนที่ปัตตานีวันนี้เดินทางมากับเราด้วยนะครับได้มอบ ปัจจัยตรงนี้นะไว้สำหรับเป็นค่าใช้จ่ายนี่คือกองทุนซะกาตจากมูลนิธิศรัทธาชนเพื่อการศึกษาและเด็กกำพร้านะครับ นะได้ มอบไว้สำหรับเป็นค่าใช้จ่ายนะครับสำหรับครอบครัวของเรานะครับ ทางคุณรอฮานีอยากจะกล่าวอะไรสักเล็กน้อยไหมครับเชิญฮะในฐานะที่เราเป็นผู้รับนะเชิญ
ขอบคุณทุกๆท่านที่ช่วยเหลือ
ครับ เอ่อคุณวรรณริยะนะฮะให้พูดสักนิดหนึ่งในฐานะที่เป็นประธานชมรมและได้มีส่วน ลงพื้นที่กับเรานะฮะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ดิฉันมาในฐานะ ประธานชมรมส่งเสริมอาชีพสตรีศรัทธาชนปัตตานี วันนี้ก็ได้มีโอกาสมาเยี่ยมครอบครัวกำพร้าหลายๆครอบครัว แล้วก็มาสุดสุดท้ายที่ครอบครัวใหญ่เนี่ย มีลูกประมาณเก้าคน
เก้าคน
ก็คือเป็นครอบครัวที่อบอุ่นมี พ่อแม่ ลูกเก้าคน ก็ อัลฮัมดุลิลละห์ที่ได้มาเยี่ยมวันนี้ อืม แล้วก็ขอบคุณทางบ้านที่ บริจาคซะกาตมาในส่วนนี้ คิดว่า ทางกะก็ก็ ดีใจแล้วก็ฝากขอบคุณ ทางบ้านด้วยค่ะ
ครับ ในช่วงท้ายนี้นะฮะก็อยากจะให้ทางครอบครัว เอ่อ แต่ มหามะ ชายดิงและกะฮารอฮานีนี้นะฮะของทั้งลูกๆเนี่ยได้ ได้อดทนแล้วก็เพิ่มพูนอีหม่านให้ได้ยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ ให้เราได้รักษาความดีนะครับมั่นคงในศาสนาของเรา นะฮะ ส่วน ความช่วยเหลือต่างๆนี้นะครับเราก็จะได้นำเสนอกับ ท่านผู้ชมรายการพี่น้องของเราที่มีซะกาตที่จะมอบให้ นะอาจจะได้มาเชื่อมโยงกันต่อนะวันนี้ต้องขอขอบคุณคณะวิทยากรหลายๆท่านนะฮะครูบาอาจารย์ที่ได้นำคณะของเรามาลงพื้นที่เยี่ยมเยียนครอบครัวนี้นะฮะดีใจนะครับแล้วขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ได้ตอบแทนเพิ่มพูนความดีนะครับ เวลาหมดลงแล้วครับอินชาอัลลอฮ์จะกลับมาพบกันใหม่นำเรื่องราวดีๆมาสู่ผู้ชมรายการยะตีมทีวีนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين.